พยาธิสรีรวิทยา ของภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด เมื่อจุลชีพก่อโรคจำนวนมากเข้าสู่ร่างกาย และเกิดการติดเชื้อรุนแรง จะเกิดการหลั่งสารพิษ เอนโดท็อกซิน ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะมีการตอบสนอง โดยการหลั่ง pro-inflammatory และ anti-inflammatory cytokines เพื่อกระตุ้นและควบคุมการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกัน โดยทั่วไปจะมีความสมดุลระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้สามารถจัดการออกไปได้ แต่ถ้าเสียสมดุล เซลล์ภูมิคุ้มกันจะถูกกระตุ้นเพื่อทำหน้าที่จัดการจุลชีพก่อโรคมากขึ้น ในขณะเดียวกัน เซลล์ภูมิคุ้มกันจะไปจับกับผนังหลอดเลือด แล้วหลั่งสารตัวกลางที่สำคัญคือ Tumor Necrosis Factor และ Interleukin หนึ่ง ซึ่งสารเหล่านี้จะไปกระตุ้นการหลั่งไซโตไคน์ต่างๆ เช่น Tumor Necrosis Factor Interleukin หนึ่ง Interleukin สอง Interleukin สิบสอง ร่วมกับการกระตุ้น Complement Pathway ระบบการแข็งตัวของเลือด ส่งผลให้มีการตอบสนองการอักเสบทั่วไปในร่างกาย ทำให้อวัยวะต่างๆทำงานผิดปกติ เกิดการบาดเจ็บของผนังหลอดเลือด เกิดการรั่วของสารน้ำออกนอกเส้นเลือด ไซโตไคน์และสารตัวกลางเหล่านี้ จะกดการทำงานของหัวใจ ทำให้ทำงานแย่ลง ขณะเดียวกัน Enzyme Inducible Nitric Oxide Synthase จะถูกกระตุ้น ทำให้มีการสร้างไนตริกออกไซด์ ซึ่งเป็นสารที่มีผลทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดขยายตัวทั่วร่างกาย ส่งผลทำให้ร่างกายขาดสารน้ำที่จะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตนำไปสูบฉีด และยังทำให้เสียความสมดุลของระบบการแข็งตัวของเลือด เนื่องจากการกระตุ้น Procoagulant Factor ที่บริเวณผนังหลอดเลือด เกิดลิ่มเลือดภายในหลอดเลือดขนาดเล็ก ส่งผลให้เม็ดเลือดแดงไหลผ่านหลอดเลือดฝอยได้ลำบากมากขึ้น มีการอุดตันในหลอดเลือดฝอยทำให้เนื้อเยื่อได้รับออกซิเจน และสารอาหารลดลง และมีการลดลงของปัจจัยต้านการแข็งตัวของเลือด Anticoagulant Factor ทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดกระจายทั่วไปในหลอดเลือด การรั่วของสารน้ำออกนอกเส้นเลือด ภาวะหลอดเลือดขยายตัว การทำงานของหัวใจที่ลดลง ร่วมกับเกิดลิ่มเลือดภายในหลอดเลือดดำขนาดเล็ก ส่งผลให้ปริมาณออกซิเจนที่ส่งไปเลี้ยงร่างกายไม่สมดุลกับปริมาณของออกซิเจนที่ร่างกายต้องการ เกิดภาวะเนื้อเยื่อขาดออกซิเจน เนื้อเยื่อจะมีการปรับตัวโดยพยายามดึงเอาออกซิเจนจากเลือด หากยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของเนื้อเยื่อต่างๆ ร่างกายจะปรับตัวโดยการเปลี่ยนไปใช้การเผาผลาญที่ไม่ใช้ออกซิเจน Anaerobic Metabolism แทน ทำให้ระดับของสารแลคเตตในเลือดสูงขึ้น หากไม่ได้รับการแก้ไข ร่างกายจะเข้าสู่ภาวะ Hyperdynamic State โดยการสูบฉีดมากขึ้นของหัวใจ Cardiac Output เพิ่มขึ้น และปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือดเริ่มสูงขึ้น แต่ปริมาณออกซิเจนที่มากขึ้น เนื้อเยื่อไม่สามารถนำออกซิเจนไปใช้ได้ เนื่องจากภาวะขาดออกซิเจนอย่างรุนแรงเป็นระยะเวลานานอย่างต่อเนื่อง ภาวะที่ร่างกายขาดออกซิเจน ยังกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาการอักเสบเพิ่มมากขึ้นไป หากภาวะเนื้อเยื่อขาดออกซิเจน เซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ ค่อยๆ เสื่อมสภาพ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรและตายไป จนเกิดอวัยวะล้มเหลวได้ในที่สุด และอาจถึงแก่ชีวิตได้